ที่เก่งที่สุดในโลกไง
บ้าหรือเปล่า
หอมเหมือนดอกไม้อยู่ตลอดไงล่ะคะ
ตามที่ผมต้องการ
แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย
เป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุด
เฮ้ย เธอเป็นใครอะ ทำไมเธอแต่งตัวแบบนี้เข้าบ้านฮะ บ้าหรือเปล่า
ฉันไม่ได้เป็นบ้านะคะ ฉันเป็นแฟนของน้องชายพวกพี่ต่างหาก
แล้วทำไมถึงแต่งตัวแบบนี้เข้าบ้านอ่ะ ดูสิ มีดอกไม้เต็มตัวไปหมดเลย
ก็น้องชายของพวกพี่เนี่ยอยากจะเก็บกลิ่นของฉันไว้ ให้มีกลิ่นหอมเหมือนดอกไม้อยู่ตลอดไงล่ะคะ
นี่คือกลิ่นของน้ำคลอง ส่วนนี่คือกลิ่นของดอกไม้
พร้อม ทำไมแกถึงเก่งแบบนี้เนี่ย แค่ดมกลิ่นก็รู้แล้วเหรอ ว่ากลิ่นนั่นอะคืออะไร
แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ พร้อมเนี่ยเขาเป็นนักปรุงน้ำหอมตัวยง แถมจมูกของเขาเนี่ยไวต่อกลิ่นมากเลยนะคะ แล้วก็ยังพิเศษกว่าคนอื่นอีกด้วย
โห เยี่ยมไปเลยอะ
นี่คือกลิ่นน้ำตาแห่งความเศร้า 97 98 99 100เยี่ยมไปเลย อย่าเพิ่งหยุดเหงื่อของเธอเนี่ยยังไม่เต็มแก้วเลยนะ
พร้อม ทำไมแกต้องเก็บเหงื่อแบบนั้นด้วยอ่ะ
แกทำแบบนี้ไปเพื่ออะไรเนี่ย
โหพี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว ของเหลวในร่างกายมนุษย์นี่แหละเป็นวัตถุดิบที่สำคัญที่สุด ผมทิ้งครีมอาบน้ำของที่บ้านไปหมดแล้วนะ ต่อไปเนี่ยคุณต้องอาบน้ำด้วยกลีบดอกกุหลาบเท่านั้น มันจะได้ไม่เสียกลิ่น จะได้กลิ่นตามที่ผมต้องการ
สุขสันต์วันเกิดนะแนน
นี่จ้ะของพี่ ขอให้แนนอะมีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ
ที่รักครับ วันเกิดของที่รัก ผมก็มีของขวัญสุดพิเศษให้ที่รักเหมือนกัน นี่ครับเป็นน้ำหอมกลิ่นใหม่ ผมตั้งใจทำกลิ่นเนี้ยให้ที่รักคนเดียวเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย
นี่ขนาดยังไม่ได้ฉีดนะคะ กลิ่นก็หอมขนาดนี้แล้วอะ
ใช่ โหกลิ่นหอมมากๆเลยอะ
เอ๊ะ นี่มันเส้นอะไรอ่ะ นี่มันขนแมวของแนนใช่ไหมคะพร้อม
ใช่ครับที่รัก ตอนเนี้ยผมเพิ่งทำการทดลอง เราสามารถเอากลิ่นของสิ่งมีชีวิตเนี่ยเก็บไว้ได้แล้วนะ ที่รักครับ อีกไม่นาน กลิ่นน้ำหอมของพวกเราเนี่ยก็จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะ ไปครับที่รักเราไปอาบน้ำกันเถอะ
กลางวันแสกๆแบบนี้อาบน้ำกันแล้วเหรอ
แต่ว่าแนน
ที่รักครับ เราไปอาบน้ำกันเถอะ อาบน้ำไงครับที่รัก ตัวของที่รักเนี่ยจะได้หอมไง
อาบน้ำ ไปอาบน้ำ
เราไปกันเถอะ แบบนี้สิครับที่รัก ที่ผมต้องการ
พร้อม ทำไมในห้องน้ำถึงมีควันเต็มไปหมดเลยล่ะ แบบนี้เนี่ยมันไม่ดีเลยนะ ทั้งอบอ้าวแล้วก็ร้อนอันตรายมากเลยรู้ไหม
ใช่พร้อม แกทำอะไรของแกน่ะ
พี่ไม่ต้องมายุ่ง เนี่ยเป็นวิธีการของผม เป็นการนึ่งร่างกาย เพื่อขจัดของเสีย และกลิ่นเหงื่อออกไปให้หมด ทำแบบเนี้ย ผมถึงจะได้ กลิ่นที่บริสุทธิ์ที่สุด
เออไปงั้นเรารีบไปกันเถอะ เพื่อนของแนนคงมากันละ
เดี๋ยวก่อนสิ แต่ว่า
เอาเถอะหน้าดาปล่อยพร้อมมันไป เราไม่รู้เรื่องของมันหรอก ไปเร็วมา
ผมสัญญานะครับที่รัก ว่าผมเนี่ยจะทำน้ำหอม กลิ่นที่แปลก แล้วก็ใหม่มากๆเลย
พร้อม พร้อมอยู่ข้างในหรือเปล่า พร้อม
เข้ามาสิครับ
หืมทำไมมันหอมแบบนี้เนี่ย กลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยหอมมากเลยอะพร้อม
หอมมากเลยใช่ไหม เพราะผมเนี่ยเพิ่งกลั่นน้ำหอม ที่มีค่าและก็หอมมากที่สุดในโลกไงล่ะครับ
หอมมากเลยพร้อม
ครับพี่ เพราะว่าน้ำหอมขวดเนี่ย ผมผสมผสานความรู้สึกของมนุษย์เข้าไปยังไงล่ะ
ทำไมพี่รู้สึกว่ากลิ่นน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ยมันคุ้นๆเหมือนกลิ่นของแนนเลยอะรู้สึกว่าแนนยืนอยู่ตรงนี้เลย
ก็ใช่ยังไงล่ะครับพี่
แล้วตอนนี้แนนอยู่ไหน
แนนก็อยู่ในห้องนี้ไงล่ะครับ พี่เนี่ยก็เห็นไม่ใช่เหรอ <laughs>
นี่พร้อมอย่ามาตลกกับพี่นะพี่ถามว่าแนนอยู่ไหนบอกพี่มาเดี๋ยวนี้
แนนเนี่ยอยู่ในขวดน้ำหอมยังไงล่ะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นนักปรุงน้ำหอมที่เก่งที่สุดในโลกไง <laughs>
พี่อะพาตำรวจมาละ
นี่โอ๊ย โอ๊ยไปชนะจะชนะไหมไป โอ๊ยไป
นี่พี่มาที่นี่ได้ยังไงอะแล้วทำไมถึงพาตำรวจมาที่นี่ได้
พี่สังหรณ์ใจมาสักพักแล้วล่ะว่าอาการป่วยทางจิตของพร้อมอะยังไม่หายดีเพราะว่าพร้อมเนี่ยชอบทำอะไรเกินจริง พี่ก็เลยพาตำรวจมานะ
วันนั้นเราไม่น่าปล่อยแนนอยู่กับพร้อมเลยนะคะ
พี่ไม่คิดว่าพร้อมอะจะกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้ พี่ผิดเองแหละที่ไม่รอบคอบอะ